บ
อะไรครับ
แผลหนูอะตรงเนี้ย ครับ
ตรงนี้เหรอ
หนูไปโดนอะไรมาลูก
หนูแว่น้ำโบยก่อนไปครับ
แล้วทำไมคุณครูถึงทำ Casper ล่ะครับ
ก็หนูแว่ไม่อยากพ่อครับ
แล้วทำไมคุณครูถึงไม่รักอะลูก
ก็พ่อด้วยครับ
แล้วเปอร์ไปดื้ออะไรอะลูก
พ่อบอกว่าพ่อไม่ยอมกินไม่ยอมกิน
คุณครูแล้วคุณครูทำอะไรหนูล่ะ
ก็ดับมือหนูไปข้างนอกก็กระโดดเล่นแล้วก็ดับมือพ่อยังก่อนไปแล้วก็ไปไหนตรงนี้อีก
แล้วคุณครูบอกว่าอะไรไปตอนที่เปอร์เป็นแผล คุณครูบอกว่ายังไงตอนที่เปอร์เป็นแผลไม่ให้ไปบอกใคร
ไม่ให้ไปบอกก็แม่
เหรอแล้วหนูโกรธคุณครูไหม
ใช่ครับ ไม่โกรธ
หนูเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
หนูอยากไปโรงเรียนไหมลูก
อยาก
ทำไมถึงหนูถึงอยากไปโรงเรียนล่ะลูก
ก็ได้มีวันนักไง
มีเพื่อนเล่นเหรอ
ใช่ ได้มีวันเล่นได้อะ ไอก็เปอร์ อนอย่างอะเปอร์อย่าง
เหรอ
จริงนี่
ไม่กลัวนะไปโรงเรียนแล้วไม่กลัวนะ
แต่
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวจริง
ไม่กลัวนะครับ
ๆได้ครับ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย